สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการวิเคราะห์ธุรกิจระหว่างประเทศของบริษัท Netflix ค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ Netflix ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดย Reed Hastings และ Mark Randolph ค่ะ เริ่มต้นธุรกิจจากการให้เช่าวิดีโอทางไปรษณีย์ในสหรัฐ ด้วยระบบจ่ายแบบรายเดือนแบบไม่มีค่าปรับ ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนในปี สองพันเจ็ด Netflix เปิดบริการสตรีมมิ่งวิดีโอออนไลน์ และต่อมาได้ผลิตเนื้อหา original ของตัวเองค่ะ ปัจจุบันกลายเป็นผู้นำด้านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระดับโลกค่ะ ข้อมูลบริหารงานด้านต่างๆนะคะ ด้านการตลาด Netflix ใช้ Data Driven Market วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้เพื่อนำเสนอเนื้อหาที่ตรงใจ พร้อมทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียและ Viral Content ค่ะ เพื่อสร้างกระแสและการมีส่วนร่วม นอกจากนี้ยังผลิต Original Content ที่แตกต่าง และปรับกลยุทธ์ตามแต่ละประเทศค่ะ รวมถึงให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้ใช้ที่ราบรื่น ไม่มีโฆษณารบกวนค่ะ ด้านการเงินนะคะ รายได้หลักมาจากค่าสมาชิกรายเดือน โดยมีการลงทุนในคอนเทนต์เพื่อรักษาและดึงดูดลูกค้า ขณะเดียวกันก็ขยายโมเดลรายได้ด้วยโฆษณา ปรับราคาในแต่ละประเทศ และบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการเติบโตทางการเงินที่มั่นคง ด้านบุคลากร Netflix สร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบทีมฟุตบอล เน้นคนเก่ง ทำงานเป็นทีม อิสระสูงในการทำงาน พร้อมรับผิดชอบ มีแนวคิดเรื่องความโปร่งใส ลดการควบคุม และให้ค่าตอบแทนอย่างยุติธรรมค่ะ ด้านการผลิต มุ่งสร้าง Original Content โดยร่วมมือกับผู้ผลิตอิสระ ผ่านโมเดล Open Ecosystem เพื่อเปิดรับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีการลงทุนในคอนเทนต์ทั้งแบบ mass และเฉพาะกลุ่ม พร้อมดึงดูดผู้กำกับ นักแสดง และทีมงานระดับมืออาชีพมาร่วมสร้างผลงานค่ะ
แหล่งที่มาของวัตถุดิบ Netflix ไม่มีแหล่งที่มาของวัตถุดิบแบบดั้งเดิม เพราะเป็นธุรกิจเทคโนโลยีและบริการบันเทิง แต่จะสร้างเนื้อหาขึ้นมาเอง โดยการผลิตภาพยนตร์และซีรีส์ หรือซื้อสิทธิ์ในการเผยแพร่เนื้อหาจากสตูดิโออื่น ๆ และนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์ให้กับสมาชิกที่จ่ายค่าบริการ เนื้อหาต้นฉบับ Original Content Netflix ลงทุนในการผลิตภาพยนตร์และซีรีส์ของตัวเอง เช่น House of Cards ซึ่งเป็นผลงานที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื้อหาที่ได้รับลิขสิทธิ์ Netflix ซื้อสิทธิ์ในการเผยแพร่ภาพยนตร์ รายการทีวี และสารคดีจากสตูดิโอและผู้ผลิตคอนเทนต์รายอื่น ๆ รูปภาพตัวอย่างผลิตภัณฑ์และบริษัทในเครือมีดังนี้ หนึ่ง เรื่อง The Willoughby สอง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี สาม Wednesday บริษัทในเครือของ Netflix ได้แก่ สตูดิโอผลิตเนื้อหาและบริษัทเทคโนโลยีต่าง ๆ เช่น Netflix Studio ผลิตเนื้อหาในหลายประเทศ Netflix Animation Mirrorverse บริษัทการ์ตูน Flatly เครือข่ายส่งข้อมูล อาจอ้างอิงถึงความร่วมมือหรือระบบที่เกี่ยวข้อง Boss Fight Entertainment บริษัทเกม และสตูดิโอผลิตภาพยนตร์ เช่น Shepperton Studio ในลอนดอน และสตูดิโออื่น ๆ ในสหรัฐและต่างประเทศ
การวิเคราะห์ธุรกิจ ประเภทของบริษัทข้ามชาติ Netflix จัดเป็นบริษัทข้ามชาติในธุรกิจแพลตฟอร์มสื่อบันเทิง และบริการสตรีมมิ่ง Streaming Media Platform ซึ่งใช้กลยุทธ์ธุรกิจแบบผสมผสาน ทั้งการเป็นแพลตฟอร์มแบบจ่ายสมาชิก Subscription Based Platform ทั้งการเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ Disintermediation Mode ผ่านการสร้างเครือข่ายพันธมิตรระดับโลก เพื่อนำเสนอคอนเทนต์ที่หลากหลาย และเข้าถึงผู้ชมได้ทั่วโลก การดำเนินงานระดับโลก ให้บริการกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ทำให้มีฐานผู้ใช้และรายได้ที่กระจายในหลายภูมิภาค โครงสร้างและรูปแบบการดำเนินงาน โครงสร้างขององค์กร Netflix Netflix ใช้โครงสร้างองค์กรแบบ U-form ที่รวมศูนย์แต่แบบราบ เพื่อความคล่องตัวและการตัดสินใจที่รวดเร็ว โดยมีรูปแบบการดำเนินงานแบบสมัครสมาชิกเป็นแหล่งรายได้หลัก พร้อมเทคโนโลยี Recommender System ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเพื่อสร้างประสบการณ์ส่วนบุคคลให้แก่ผู้ใช้ และการลงทุนอย่างต่อเนื่องในเนื้อหาต้นฉบับ Original Content เพื่อดึงดูดฐานลูกค้า ผู้บริหารระดับสูง เท็ด ซารันโดส และเกรก ปีเตอร์ ซี อี โอ ร่วม สเปนเซอร์ นอยมัน ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน เบลล่า บาจเนีย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเนื้อหา เซอร์จิโอ เซอามา ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรส่วนบุคคล ความสามารถในการปรับตัว โครงสร้างค่อนข้างแบนราบ ส่งเสริมการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม กรอบการทำงานนี้ช่วยให้ Netflix สามารถรักษาการกำกับดูแลเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรม และความคล่องตัวในการดำเนินงานทั่วโลก
การวิเคราะห์ข้อมูล โครงสร้างและรูปแบบการดำเนินงาน หัวใจหลักของรูปแบบการดำเนินงานคือ โมเดลธุรกิจแบบสมัครสมาชิก คือการที่ลูกค้าจ่ายค่าบริการรายเดือนเพื่อเข้าถึงคอนเทนต์ไม่จำกัด และมีการเสนอบริการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า การผลิตคอนเทนต์ของตัวเอง คือการที่ Netflix ลงทุนสร้างภาพยนตร์ ซีรีส์ คอนเทนต์รูปแบบอื่นๆของตนเอง เพื่อเพิ่มความหลากหลายและดึงดูดสมาชิก การวิเคราะห์ข้อมูล คือการใช้ข้อมูลของผู้บริโภคมาสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ และแนะนำคอนเทนต์ที่ตรงใจกับผู้ใช้ และปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านต่างๆ ค่ะ กลยุทธ์การดำเนินงาน คือ การสร้างคอนเทนต์ที่หลากหลาย โดยการลงทุนสร้างคอนเทนต์ที่หลากหลายระดับโลก เช่น Korea Drama อนิเมะ ภาพยนตร์ต่างประเทศ การตลาดแบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย คือการใช้ข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้ และการทำการตลาดโดยตรง แพลตฟอร์มและประสบการณ์ของผู้ใช้ คือเน้นพัฒนาแพลตฟอร์ม แนะนำเนื้อหาที่ผู้ใช้สนใจ เพิ่มการมีส่วนร่วม วัฒนธรรมขององค์กร มุ่งเน้นประสิทธิภาพสูง ส่งเสริมวัฒนธรรมขององค์กรที่สร้างสรรค์และขับเคลื่อนนวัตกรรมค่ะ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมของ Netflix การเข้ามาของ Netflix และบริการสตรีมมิ่งอื่น ๆ ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อทั้งเศรษฐกิจและสังคมทั่วโลก โดยสามารถแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็นสองส่วนหลักดังนี้ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมบันเทิง สร้างการแข่งขันและการทำลายธุรกิจดั้งเดิม Netflix ได้เปลี่ยนวิธีที่ผู้คนรับชมภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจสื่อแบบดั้งเดิม เช่น โทรทัศน์ช่องเคเบิล และร้านเช่า ดี วี ดี ที่ต้องปิดตัวลง การลงทุนและสร้างงาน Netflix ลงทุนมหาศาลในการสร้างคอนเทนต์ต้นฉบับในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการสร้างสรรค์ ในประเทศไทยเอง Netflix ก็ได้ลงทุนกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างงานกว่า หนึ่ หมื่นสามพันห้าร้อย ตำแหน่ง ทั้งในส่วนของการถ่ายทำ การเขียนบท การผลิต กระตุ้นเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ บางเรื่องสามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมอื่น ๆ เช่น การท่องเที่ยว โดยเฉพาะสถานที่ถ่ายทำในซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยม สอง การเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายได้ เปลี่ยนแปลงจากโฆษณาที่สมัครสมาชิก Netflix พลิกรูปแบบรายได้จากที่เคยพึ่งพาโฆษณาบนโทรทัศน์ เป็นรายได้จากการสมัครสมาชิกรายเดือน ทำให้ผู้บริโภคสามารถรับชมเนื้อหาได้แบบไร้โฆษณา การลงทุนในเทคโนโลยีและ เอ ไอ Netflix ลงทุนในเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อปรับปรุงระบบแนะนำเนื้อหาและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ซึ่งส่งผลต่อการจ้างงานในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค การรับชมแบบตามสั่ง Netflix ได้ปลดล็อกข้อจำกัดด้านเวลา ผู้ชมสามารถเลือกดูเนื้อหาที่ต้องการได้ทุกที่ทุกเวลา และเปลี่ยนจากการดูเป็นตอนๆ ตามผังรายการ มาเป็นการดูรวดเดียวจบทั้งซีซั่น หรือที่เรียกว่า binge watching ความเป็นสากลของเนื้อหา แพลตฟอร์มอย่าง Netflix ทำให้เนื้อหาจากหลายประเทศ สามารถเข้าถึงผู้ชมทั่วโลกได้ง่าย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือความสำเร็จของซีรีส์เกาหลี หรือภาพยนตร์สเปนนิยมอย่างสูงในไทย ซึ่งช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมและความหลากหลายทางวัฒนธรรม สอง ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการสร้างสรรค์วัฒนธรรม ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ที่คอนเทนต์สามารถไปสู่ตลาดโลกได้ ทำให้หลายประเทศต่างๆ สามารถใช้สื่อบันเทิงเป็นเครื่องมือเผยแพร่วัฒนธรรม และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนั้นๆ การทำลายกำแพงภาษา Netflix มีการลงทุนในการพากย์เสียงและคำบรรยายหลายภาษา ทำให้ผู้ชมสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ในหลายประเทศที่ไม่ใช่ภาษาเดียวกันได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นผลดีต่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การแบ่งส่วนทางภูมิศาสตร์ Netflix จัดโครงสร้างการดำเนินงานระหว่างประเทศตามภูมิภาคต่างๆ ได้แก่ อเมริกาเหนือ ละตินอเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง และแอฟริกาใต้ และเอเชียแปซิฟิก ผู้นำในแต่ละภูมิภาคจะจัดการบริหารกลยุทธ์ด้านเนื้อหาการตลาด และการปฏิบัติตามกฎระเบียบในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้มั่นใจว่ามีความเกี่ยวข้องทางวัฒนธรรมและประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และในตลาด ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่กลยุทธ์การตลาดของ Netflix ได้กล่าวถึงเช่นกันค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ